ครับ
ไม่ได้ร่มเลี้ยวกับดามใจกันแล้วกันเริ่ม
นี่ นี่
เนี่ยเนี่ย
แต่ฉันว่าส้มตำเธออร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวนี้จะตำให้กินอีกครกนึง
ตามให้หน่อยตามให้แม่พี่หน่อยเร็ว
โอเค
เอาเดี๋ยวนี้เลย
อร่อยกว่านี้พอนะ
ถ้าพวกมึงเลยจัดปาร์ตี้เสมอเนาะมันหลมเร็วเสมอ
อุ้ยยูนี่เขาสิบอกให้ฟัง
น้ำยาขอบคุณค่ะขนม
ขี่ไล่นี่คันกินหมูกระทะเด่นๆนี่ค่ากับเขาวพันหนึ่งแล้ว แต่ว่าคันบ่กินหมูกระทะนี่เบิดหลายก็นั่นบ่หลุดมือละสองพันหรอกขอให้แบบว่า มาแล้วให้กินอิ่มนอนอุ่นขอให้มีความสุข
อันนี้ปลูกเองหมดนี่
อันเก็บเอาอยู่หลังของน้ำ
มันท่านกันนั่นสิล่ะเออเออมากมากมางามงาม
ได้ปุ๋ยยูเรียดี
ก็ได้ปลูกเด้
อันนี้เฮ็ดเป็นแนวเดียวครับ
มันขึ้นกับแมวอยู่ในของน้ำ
ไอ้อีเยอะอีพีกับซื้อดง
คลิปสองแล้วเหรอ
อยู่สองแล้วจ้าเรียกว่าอะไรสรุปชื่ออะไร หรือว่าผีกระสือดง
อีพีกับซื้อดง
เอามาลงมาหยองกับแบบสับประหลาดถูกไหมเนี่ย
อาบน้ำไป
เดี๋ยวรอดูส้มตำ
หมายถึงออมแอมจะอาบน้ำไป
ปลูกปุยอยู่หลังพี่ทับ
นี่พี่น้องครับเนื้อกินแบบ
อันนี้ตักให้น้องยืนนะคะ พอไหมเอาอีกไหม
เอาอีกครับ หิวครับ
เธอกินสองเธอกินสองตับเลยเหรอ
กินสองตับเลยครับ หิวครับอุ้ยอยากกิน
เธอ
ตำถาดเหรอ
ขนมจีนหรืออะไร
เอาขนมจีนพี่
อืมพ่อผมครับพ่อ
โอ้ยหยองหยองหยอง
เฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ย
กินกันเลยสำหรับแม่งตื่นแต่ท่วงเป็น power พี่พี่
นั่น
เลือดไหล
ทุกคนทำไมร้านน้อยต้องว่าศิวดลด้วย
ฮะถึงกับเศร้า
น้องกับว่าพ่อหรือว่างากเลย
พี่เอาอีกได้ไหมอ่ะ หมดเลยได้ไหมอะ
จังหนึ่งแข่งเลยครับ ของหยือครับ คนเดียวเลยครับ
อุ้ยน้ำยาก็แซ่บ
พี่มากินข้าว
มาดูน้ำยา
น้ำยาอร่อยมากเลย
โอเค
นี่ไม่รู้
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
ไปไปไปเอาถ้วยมาตักน้ำยา
เอาตีนไก่ครับอุ้ยอุ้ย
ตักน้ำ
ไก่เยอะเหรอ
ใช่ครับ
ลูกศิษย์เนี่ยกินรถ
เอาอีกได้ไหมตีนไก่อีกได้ไหมอ่ะหนูชอบมากเลยครับ
ชอบตีนเหรอครับ
เอาตีนพี่ไหมครับ
อุ้ยน้ำเลยครับ
เอาอีกไหมครับ
เอาอีกครับ โอเคครับ โอเคครับ น้ำเลยครับ น้ำเลยครับ
กะละมังเลยนะเนี่ย
อืม
น่ากินไหมคะ
น่ากินมากเลยอ่ะพี่น้องครับ
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพหนึ่งก่อน มองมองกล้องพี่แจ็คให้หน่อยแป๊บนึง
เอา
ต้องพี่แจ๊คใคร
อีนี่ก็หน่อยดิอีนี่หมาก็อย่างนี้
นี่นะ
หนึ่งสองสาม
เห็นแล้วไหมเนี่ย
หนึ่งสองสามอะหนึ่งสองสาม
ยังมาหอด
พูดไม่ได้เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ถ่ายรูปเนี่ยต้องทำไมต้องการหายใจ หายใจหน่อยเถอะ
ในรูปในรูปพอจะยาวไหม
โอ้
ให้รูปแต่ละเทียว่ามันเขาของประชุม
ทำไม
ปังเวอร์
ปังไหมอ่ะ ปังครับ
เจ้าหนาวจิบให้อีกวันนะ
บ้านอีหยือมันคือกินไรแท้
ข่อยเครียดแห้งข่อยไม่ได้กินแค่บาง
นี่เป็นแซ่บบอ
แสบแห้ง
บอกเพิ่นยังดีดีเพิ่นมันอ่านว่าเกมบอกหุ้งเฮิม
แม่เด้แบบปลาร้า
แล้วพี่น้องขอขอสดข้ามีอ่าน
เอาเอวเอวแซ่บอะไรว่าว่าเป็นปลาร้า
เอาไปเยตามจะกินเขาสิลูก
เขาจะไหนขนม
ต้องกิน
พี่ลาไม่กินขนมจีนเหรอ ของใครเนี่ย
เอาเนี่ยคืออะไรไปแต่
ของใครเนี่ย
น้องฝ้ายตักมา
เอาไว้สดกินเล่น
อันนั้นของใคร อันสีชมพูของพี่ตั๊กหรือเปล่าไม่ใช่
อันนี้ของนัทนี่ของนัท
อ๋อ อันนี้ อันนี้พี่รักบอก
แล้วก็พักกระเดา
อ่ะพี่รักคะ
ไม่อยากกินลาบอ่ะ
เนาะเห็นพักเลยอยากกินลาบกินเนี่ย
มีเจ้าเฮ็ดดีเจ้าเฮ็ดคักกว่านี้ตี
อาหยือซดโชว์หน่อยครับหยือ
แต่ว่ารถน้ำแข็งมาส่งเป็นประจำเลย
นี่นะคะถ้วยหยือคนเดียวเลยเนี่ย
ใส่ผักก่อนครับ
เดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งไหม
แก้วแล้วมันชุดๆไปเลย
นางเอกกินอะไรคะวันนี้
เป็นหมอลำ
กินแบบเดียวกัน
เดี๋ยวเดียวกันหมดเลยโอเคตักมาเลยครับ
เป็นไงหรือว่าอะไร
ไปดอกกล้ามมือกันได้สู้มือ
นี่ถ้วยของน้องหยือแบบเต็มไปด้วยเท้าไก่
เท้าไก่เหรอ ไม่ใช่ตีนไก่เหรอ
แบบสุภาพเลย
ตีนไก่แบบเน้น ตีนไก่แบบเน้นนะคะ วันนี้ของหยือ
เอาอย่างคือบ่เมาแบบนี้
คือเบาแห้งแท้คือเบาแห้งแท้หลายเครื่องมากเลยนะ
ตอนนี้ได้นี่ยะ
เฮ็ดแต่เขาด่าเขาบ่ด่ากันเลยเขาอยู่เจอกันเฮ็ดแต่เขาด่าไม่เป็นยังยัง
ฉันไม่ใช่ฉันมาแห่ชอ
ใช่ใช่
บอกตาแบบ
ชิมนั่นล่ะ
อี
มี
เป็นแต่ยาน
จะแซ่บแท้
มันต้องใส่ถ้วยได้ใหญ่
ใช่ มันต้องใส่ถ้วย แต่ว่าเราจะกินหลายอย่างไง
เออครับ
นี่มันต้องคู่กับผักชีลาวเนาะ
เมียนคงมาไปเรื่อยๆเนี่ยเขาซีลากันบอกติดว่ากินแล้วกินแล้วมันนั่นค่าเขียวกับมันเขียวติดเขียว
ไม่นั่งยุคกลาง
ไปกินอยู่หลังเวทีได้สม
เข้ากันกับตำบักหุ่งเด้อตำบักหุ่งกับปู
เราจะกินหมดแล้วพี่ลา
อันนี้ของอันนี้ของพี่ฝ้ายอ่ะ
ไม่ต่างจากยื้อเลย ไม่ต่างจากยื้อเลย
ใหญ่ลูก
เขาใส่จานกินก็ได้เถอะ
นี่นั่นมึงอย่าถ่วง
นี่
ยังไงกู
นี่เธอ เห็นของพี่ฝ้ายแล้วมาดูของยื้อ
ก็หิวอ่ะพี่ลา
ตอนนี้รูปมันอีกแล้วรอบอก
พี่เห็นนะ
เห็นถ้วย
ใจ
เห็นถ้วยเขาปุ้นพี่ฝ้ายแล้วมาดูของยื้อสิ มี
กูดูซอฟไปเลยอ่ะ
บ่สอบค่ะ
มาซอฟให้หน่อยค่ะ
ก็เนี่ยห่างห้องมากแต่มือขึ้น
อุ้ยโดย
ไม่แต่อีฝ้ายน่ะ พี่ไม่พี่ไม่สงสัยหรอก
แต่ยื้อ
แต่เยอะพี่สงสัยอยู่ว่าทำไมเล็ก
โอ้ยเนาะ
แน่นแน่เนาะ
เนี่ยมาจับมึงจะมัน
พี่แจ๊คไปกินค่ะ
มันยังไม่เหนียว
ปากเบิดไปของโลกเลย
เอ้
โอ้ยสิว่าเดี๋ยวเรามากินเราลดความอ้วนเราไม่กินหลายดอกเรากินแตะพักยี่
มันจะพา
แต่เขาปุ่นเข่งว่าหันแล้วสนิทอะ
บอจ้าเบิ้ลแล้วจ้าเข่งนึงอยู่แต่ละบุญ
นะคะส้มตำ
เลยจ้า
บอกย่างหัวไม่เก่าใส่ส่วนนี่ใส่บัต
นี่จ้า
มันจังบ่ตูนใส่ตาคอย
เอาเลยนะดีนะเต็มที่นะทำเหมือนบ้านตัวเองเลยนะคะ
ไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ไม่เกรงใจเลย
แจ้งมาตักก่อน
มันต้องใจกันเลย
ตักไปไม่ต้องตักไม่ได้เอาแต่เส้นกับน้ำยา
บอนี่แม่เฮียนคนแต่ว่ามี
มีลูกชิ้นนะ
หรือว่าเป็นร้านค้าร้านค้ายังไม่ปาน
แซ่บไหมครับเหยือ
สิรับแขกซุมือ
คอยเห็น
สิปาร์ตี้ซุมือ
หอย
มือผัก
มากขึ้นเจ้าเขาไปสู่หมอเดียวเลย
เอาแก่ดิติ
ไม่อยากกินไข่เย็นเย็น
แซ่บบอพี่ฝ่ายคะนี่
แซ่บเนาะไม่ได้ครับคุณแซ่บมาก
แซ่บแห้ง
ดีเลย
บ่เราไปให้เราไปกินน้ำยากะทิ
คนไหนดึก
ชอบน้ำยาที่มันแบบออกหวานหน่อย
เอาบอกว่าไส้ดิเขาคือเขาเดือด
ค่ะ เริ่มกินกันเลยครับ
กินข้าวแล้ว
เสร็จแล้วตำบักหุ่งฝีมือพี่แอดดี้นะคะ
ตามไหม
นี่อ่ะ
เบื้องเบื้องหวยออมแอมลูก
นี่
ไม่เรากินเผ็ดเหรอลูก เอาเอาเนี่ยพริกร้อนเนี่ย
ไปกินกันเลย
สาวแซ่บนะเนี่ย
กินอะไรคะ
ไปกันเลยเพชรแบบพันเป็นแบบ
ไปกินกันเลย
ตอนรถจังไม่กับนั่งแนบหนากันเลย
ปวดมันตัวหัน
แอบกินมายังไม่ครบเลยนะ.